กราบสวัสดีผู้มากด้วยบุญบารมีทุกท่านค่ะวันนี้พบกันนะคะ กับเมเนตรนภาแบ่งปันผ้าแท้ผ้าใหม่ยอดนิยม ทุกรายการเลยเมรับประกันผ้าแท้ยันเหรียญบวชเหมือนเดิมนะคะ รับประกันตลอดชีพ มีพิกัดร้านชัดเจนค่ะ อยู่ที่เมืองนครพนม ถ้าใครอยู่ใกล้หรือมาเที่ยวที่นครพนมก็สามารถมารับชมที่ร้านได้เลยนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์ที่เมย์ให้ตามข้างล่างเลยนะคะ โทรหรือไลน์เท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ พี่น้องนะคะ ทางภาคใต้ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะ เมย์ก็ได้ดูคลิปแล้วก็เห็นคลิปที่ กู้ภัยนะคะ เขาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สงสารมากเลยนะ ดูคลิปแล้วก็จะร้องไห้ไป อันนี้คือเห็นใจมากๆนะ เมย์เป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้แค่ร่วมแชร์ ร่วม รีโพสต์ให้นะคะ ทุกใครที่ขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางด้าน TikTok Facebook เมย์ก็เป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆ ที่จะช่วยให้นะคะ ให้หน่วยงานได้เห็นนะคะ เมย์ก็ช่วยกันแชร์นะคะ ทุกคนช่วยกันร่วมกันแชร์นะคะ เพราะว่าหลายคนหลายท่านเลยไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ทันตั้งตัวกันจริง ๆนะคะ โดนกระทบกันมากๆนะคะ สงสารนะคะ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะเมย์ก็เป็นกระบอกเสียงเล็กๆให้นะคะ แล้วก็ โอนช่วยนะคะ มูลนิธิของคุณบุ๋มไป แล้วก็หลายหน่วยงานนะคะ ก็เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คนไทยด้วยกันนะ เห็นใจมากๆเลยนะคะ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบหนักขนาดนี้เลยนะคะ และหลายคนนะคะ หลายท่านเลยที่สนใจนะคะ ที่จะจองเหรียญนะคะ วัตถุมงคลนะคะ รุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เมย์มีการเปลี่ยนแปลงรายการเนื้อนะคะ รายการเนื้อนิดหน่อยนะคะ คือ ก็เข้าใจนะคะว่า บางคนบางท่านนะคะ ไม่รู้จักหลวงปู่นะคะ และบางคนก็อาจจะรู้จักมาจากเมย์นะคะ ซึ่งบางคนส่วนมากเลยยังไม่ค่อยรู้จักหลวงปู่นะคะ ว่าหลวงปู่เป็นใครนะคะ หลวงปู่อย่างที่เมย์บอกนะคะ หลวงปู่ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะศิษย์องค์เดียวที่เดินธุดงค์ตามหลวงปู่ทองมาถาวโร และยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เป็นองค์เดียวนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้และทุกคนสามารถเข้าไปกราบหลวงปู่ได้นะคะ เพราะว่าหลวงปู่ท่านก็วัดเปิดตลอดเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกศิษย์ใกล้ชิดก็บอกวัดเปิด 24 ชั่วโมงสามารถนะคะเข้าไปกราบได้นะคะ เมย์เป็นแค่ แรงบุญเล็กๆนะคะที่ได้บอกกับทุกคนนะคะและที่สำคัญที่เมย์บอกว่าหลวงปู่นะคะท่านเป็นศิษย์คู่พี่ของหลวงปู่ศิลานะคะ คือหลายๆคนรู้จักหลวงปู่ศิลานะคะแต่ไม่รู้จักหลวงปู่สมศรีเพราะว่าหลวงปู่สมศรีท่านไม่ค่อยรับกิจนิมนต์นะคะท่านเพิ่งมารับกิจนิมนต์ช่วงหลังๆถ้าถามว่า หลายคนบอกว่าแล้วรุ่นที่เมย์สร้างนี้หลวงปู่ศิลานะคะจะร่วมปลุกเสกไหมนะคะ เมย์บอกเลย ต้องมีแน่นอนนะคะและมากเหนือไปกว่านั้นนะคะรายการที่เมย์ทำไว้ตั้งแต่ต้นที่เมย์ให้ดูตั้งแต่ต้นว่า รายการเนื้อแต่ละเนื้อเนี่ยจะมีประมาณนี้ใช่ไหมคะที่เมย์ขึ้นให้ดู แต่ จะลดจำนวนเนื้อที่จองลงมานะคะเมย์ถึงบอกว่าไม่อยากให้พลาดในการจองรอบแรกที่เมย์เปิดให้เพราะว่าเมย์เปิดให้จองในช่องทาง YouTube ก่อนเลยเพราะว่าเมย์ยังไม่ไปกระจายศูนย์ คือเมย์จะรอนะคะให้ทุกคนที่อยู่ในช่อง YouTube ของเมย์ค่ะจองเข้ามาก่อน30 พฤศจิกายนนี้นะคะหรืออาจจะเลทได้นิดหน่อยเพราะว่าเมย์จะต้องนำรายการที่เหลือนะคะไปกระจายให้ศูนย์ด้วย ซึ่งณตอนนี้อย่างศูนย์เขาบอกเมย์มาเนาะเมย์ก็เป็นผู้สร้างครั้งแรกนะคะเมย์ก็ต้องฟังทั้งสองทางด้วย คือเมย์เอาออกมาให้เปิดจองณช่องของเมย์คืออยากให้ทุกคนที่ได้บูชาไปจริงๆนะคะและที่สำคัญนะคะลดรายการเนื้อออกมาคือ รายการเหรียญหล่อ ทุกรายการเลยนวะลงยา นวะลงยาก็จัดสร้างแค่หลักสิบนะคะลดลงมาจาก99นะคะ99ไม่ถึง99เหรียญลดลงมานะแล้วก็รายการเนื้อเหรียญหล่อโบราณนะคะเหรียญหล่อโบราณรวมมวลสารก็ลดลงมาเหมือนกันนะคะไม่ถึง299มีถึงบอกว่าแต่ละคนนะคะจองเข้ามาคือรายการละ2ถึง3 4 5 องค์ นะเมย์อยากให้ทุกคนที่อยู่ในช่องทาง YouTube ของเมย์ได้ไปกันก่อนเพราะว่าส่วนมากเลยทุกคนไม่ว่าเมย์จะทำอะไรร่วมด้วยช่วยกันกับเมย์มาตลอดเลยนะคะทุกอย่างเลยและมากเหนือไปกว่านั้นไม่ว่าเมย์จะทำบุญหรือจะเอาของไปบริจาคที่ไหนทุกคนร่วมกับเมย์ตลอดเมย์ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ไปก่อนนะคะ และรายการเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมก็ไม่ถึง299เหรียญนะคะสรุปแล้วนะคะจะลดลงมาเหลือแค่199เหรียญนะคะคือถ้าจองรอบแรกคือทันก็คือทันนะเพราะว่าเมย์ไม่รู้ว่าศูนย์จองเขาจะเบิกยอดไปเท่าไหร่เอาตรงๆไหมนะคะอันนี้คือมาเปิดเผยในช่อง YouTube ให้ก่อนนะคะและ
เรียนหรอวะ
จะมีรังลุ้นนะคะจะมีรังลุ้นไว้ให้เพราะว่าหลายคนเลยนะคะ บางคนบางท่านถามเมย์เข้ามาว่าถ้ายกลังได้ลังละเท่าไหร่เพราะว่าบางคนบางท่านนะคะอยากยกลัง เพราะว่าเอาตรงๆเหรียญเสมารุ่นนี้นะคะออกตอนช่วงปีใหม่พอดีนะคะออกช่วงปีใหม่พอดีแล้วหลายๆท่านอยากเอาไปเป็นของขวัญให้กับ ลูกค้าหรือว่าเอาไปเป็นของขวัญให้กับลูกน้องนะคะ ท่านก็ถามเมย์เข้ามาหลายคนเลยเมย์ก็ ตอนแรกไม่คิดว่าจะทำลังลุ้นจริงๆนะเพราะว่า ไม่คิดจริงๆว่าจะมีคนอยากได้ไหมแต่ว่าหลายคนหลายท่านถามเมย์เข้ามาเพราะว่าอยากเอาไปเป็นกำลังแรงใจให้ลูกน้องนะคะเมย์ก็เลยว่าจะทำลังลุ้นมาให้นะคะลังลุ้นนะคะตกลังละ 9,000 นิดๆนะคะแต่ว่าจะให้ส่วนลดในช่อง YouTube ของเรานะคะเฉพาะลังลุ้นนะ 10% และที่สำคัญลังลุ้นนี้จะลุ้นแค่50เหรียญนะคะลังละ50เหรียญเพราะว่าเอาตามที่กำลังเป็นหลักพันแล้วทุกคนสามารถไปแจกจ่าย ให้กับญาติพี่น้องนะคะหรือว่า เอาไปให้กับลูกน้องได้เป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับปีใหม่กันพอดีนะคะนี่แหละจะเป็นเสมานะคะรุ่นแรกของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตเป็นเสมารุ่นแรกเป็นเสมาสมปรารถนาและเป็นตำนานใหม่นะคะที่กำลังจะเปิดให้กับหลวงปู่สมศรีนะคะที่ทุกคนจะได้รู้จักมากขึ้นนะคะเมย์ถึงบอกว่ารายการนี้นะคะรุ่นที่เมย์สร้างนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะคะทุกคนพร้อมร่วมด้วยช่วยกันมากๆนะคะและไม่แน่เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตราคาพระจะเป็นยังไงแต่เมย์รู้แค่ว่าเมย์ตั้งใจทำมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบเหรียญที่เมย์ให้ดูตั้งแต่ต้นงานปั้นย่อจนมาถึงนะคะงานปั้นย่องานลอง ปั๊มดินน้ำมันและงานตะกั่วลองพิมพ์นะคะทุกคนยังไม่เห็นเหรียญจริงเลยแต่ทุกคนพร้อมจองไปกับเมย์เมย์ถึงบอกว่า ในช่องอ่ะเมย์อยากให้ได้เนื้อบนๆกันก่อนเพราะว่าเมย์สร้างน้อยมากเนื้อบนเมย์สร้างน้อยจริงๆนะคะและใบราคาจองนะคะอันนี้เป็นใบชั่วคราวให้นะคะเป็นใบราคาให้เป็นใบราคาตามนี้ให้แต่ว่าจำนวนจะลดลงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะอันนี้คือบอกเลยนะจำนวนจะลดลงค่ะ อันนี้คือนี่แหละเมย์อยากให้ทุกคนในช่องได้ไปก่อนมากๆเลยนะคะ วันนี้มีประสบการณ์อีกแล้วนะคะสำหรับเหรียญของหลวงปู่สมศรีมีประสบการณ์มาตลอดเมย์ถึงบอกว่าเหรียญของหลวงปู่มีประสบการณ์มาตลอดหลวงปู่ถึงบอกว่า จะไปนิมนต์เกจิอื่นมาทำไมแค่หลวงปู่เป่าก็ขลังแล้วแต่ด้วยความว่าหลายคนหลายท่านยังไม่รู้จักหลวงปู่สมศรีสุจิโตหรือบางคนรู้จักหลวงปู่ทองมาถาวโรหรือบางคนไม่รู้จักหลวงปู่ทองมาถาวโรแต่รู้จักหลวงปู่ศิลานี่แหละนะคะคือสิ่งที่แบบว่าอยากให้ทุกคนนะคะได้รู้จักเกจิอีกคนนึงนะคะเกจิอีกรูปหนึ่งนะคะที่ท่านอายุเยอะแล้วแต่คนรู้น้อยแต่หลวงปู่ท่านเก่งจริงๆนะคะอันนี้คือคำจากพูดจากปากเมย์เลยและความหมายของยันด้านหลังเมย์ได้บอกไปแล้วยันด้านหลังเหรียญนะคะยันด้านหลังนี้เป็นยันที่ไม่ธรรมดาแม้แต่พระอาจารย์ชลัดหลวงพ่อชลัดท่านก็ยังอึ้งเลยว่าเมย์ได้ยันนี้มาได้ยังไงนะคะ และหลวงปู่ท่านบอกว่าบอกข้อมูลยันนี้ได้ไม่หมดเพราะว่าถ้าบอกไปหมดแล้วจะไม่ขลังจะไม่เข้มขังหลวงปู่ท่านบอกแค่ว่า เชื่อเถอะถ้าใครนะคะที่ได้บูชารุ่นนี้ไป จะได้เกี่ยวกับโชคลาภจะได้เกี่ยวกับเงินทองโดยตรง จะได้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์โดยตรง ทรัพย์ที่มาโดย การ บังเอิญหรือโดยที่ไม่ได้ คิดไม่ฝันนะคะ ได้มาแบบไม่คาดฝันนะ จะได้แบบนั้นท่านบอกแบบนี้ ให้ยันนี้คู่กับองค์พญานาคองค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ ยันนี้จะคู่กับองค์พญานาคเจ็ดเศียร องค์พญานาคนี้แหละจะมาช่วยดลบันดาล พรดลบันดาลโชคลาภให้เรา อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะคะ เป็นข้อมูลจริงๆเลย เดี๋ยวเมย์เอาคลิปวิดีโอที่เมย์ไป ถ่ายไว้ที่วัดตั้งนานแล้วเมย์ไปถ่ายไว้นะคะ เดี๋ยวเมย์เอาขึ้นให้ดู
หาเบิ่งอันนั้นอันนี้นะ มันไปพ้อว่า คาถาเรียกเงินมาสั่น
อืม
นั่นน่ะเลยเดี๋ยวออกมาเฮ็ดต้องมีพญานาคนำ ท่านว่าจังสิเรียกเงินได้ นั่นแหละ ที่ไปที่มาของ ในรุ่นนี้ นะ เป็นคาถาที่ใส่ข้างหลังพญานาคเจ็ดเศียร นะครับ คาถาเหรียญเงินอยู่ในนี่ล่ะไปได้ไปก็คือสิ เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของกับครอบครัว นะครับ เรียกเงินได้แน่นอน รับประกัน 100% แม่นบ่หลวงปู่ เออ
กูเออแล้ว
อย่างเดียวหลวงปู่ เรียกเงินได้ อันนี้เพิ่นให้เก็บไว้น้ำหลวงปู่นี่ หลวงปู่อันนึงเป็นตัวอย่าง นะครับ ถ้าหลวงปู่เรียกเงินซอย ปึ๊บ ผมก็สิเก็บไว้ให้
เลย อันนี้คือหลวงปู่บอกกับ พี่พงษ์นะคะ คนที่ดูแลหลวงปู่ไว้เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ แล้วพี่พงษ์ก็มาบอกเราต่อ แล้ววันก่อนที่เมย์ได้ติดต่อไปอยากขอข้อมูลยันเรื่องนี้แหละนะคะ คือหลวงปู่บอกว่าบอกตรงๆไม่ได้นะคะ บอกได้อ้อมๆ แต่บอกได้แค่ว่าใครบูชายัน เหรียญรุ่นนี้ไปนะคะ จะเกิดประสบการณ์กันทุกคน อันนี้เป็นคำพูดของหลวงปู่นะทุกคนนะคะ เมย์ก็พูดได้แค่ว่าเมย์พูดออกมาจากใจจริงๆนะคะ และมากเหนือไปกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวเมย์จะให้ดูนะคะ เหรียญเสมาสมปรารถนานะคะ ที่รูปแบบเหรียญนะคะ ตั้งแต่งานปั้นย่อมาเลยนะ จนรูปแบบ เหรียญที่ออกมาได้สวยมากๆนะคะ งานตะกั่วนะคะ ลองพิมพ์นะคะ สวยมากนะ
ถ้าจิตเองศรัทธา เองจะเจอปาฏิหาริย์ในของของข้าที่ทำไว้ให้ ข้าขอให้ศิษย์ของข้าทุกคน จงอย่าอดอย่าอยาก ร่ำรวยกันทุกคน
นะคะใครเห็นใครก็อยากได้นะมีเชื่อในบารมีหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่า ศรัทธาบารมีเกิดเชื่อในบารมีเชื่อมั่นในบารมีหลวงปู่นะคะเชื่อมั่นในบารมีครู อันนี้เป็นคำพูดของหลวงปู่ไม่พอนะหลวงปู่บอกว่าวันใดวันหนึ่งฟ้าเปิดอีกไม่นานหรอกนะคะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นอันนี้นะหลวงปู่พูดไว้นะคะเดี๋ยวหลวงปู่จะได้รู้จักทุกคนจะได้รู้จักมากขึ้นอันนี้คือจริงๆนะแล้ววันนี้เมย์ได้เดินทางไปที่วัดหลวงพ่อชลัดเมย์ก็พูดคำนี้กับหลวงพ่อชลัดแล้วหลวงพ่อน่ะเคยพูดไว้ว่าอยาก ให้เรานะคะบูรณะองค์พระสรุปทองมาหลวงปู่ทองมาถาวโรก่อนแล้วหลวงพ่อชลัดก็เคยบอกว่าเอ้า เมย์พูดคำที่บอกว่าแล้วทุกคนจะได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นฟ้าจะเปิดนะคะแล้วหลวงปู่จะ ขึ้นมานะคะ อันนี้คือหลวงพ่อชลัดบอกว่าเอ้าสูจื่อบ่ได้บ่หลวงพ่อบอกว่า อันเคยบอกสูละเด้เรื่องนี้นะคะเรื่องนี้แหละนะคะเรื่องเกี่ยวกับ เทวดาเปิดฟ้าเปิดนะคะทุกคนจะได้รู้จัก หลวงปู่สมศรีมากขึ้นอันนี้พูดตรงๆไม่ได้นะคะขอพูดเป็นในๆแล้วกันเนาะนะคะการพูดตรงมากจะกระทบถึงเราด้วยเหมือนวันนี้พูดตรงใน Facebook ก็โดนปิวไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือปิวจริงนะทุกคนนะคะอ่ะใครนะคะที่อยากร่วมจองรุ่น เสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ เมย์เปิดให้จองแล้วในวันนี้นะคะสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะอย่างที่เมย์บอกเลยนะเนื้อทองคำขนาด22กว่าตีไป23กรัม9เหรียญนะคะตามราคาจองตามจองไม่เกิน9เหรียญนะราคา 119,000 บาทนะคะและเหรียญเงินหน้ากากทองคำต่อ9รอบนะคะต่อ9รอบสร้างแค่9เหรียญเท่านั้นตอนนี้จองมาแล้ว5เหรียญเหลือแค่4เหรียญ นะคะ และรายการอื่นๆตามนี้เลยนะคะรายการอื่นๆตามนี้เลยนะเดี๋ยวเมย์จะมาสรุปให้ใบจริงอีกทีนะคะเดี๋ยวเมย์จะทำใบให้อีกทีนะคะหลายคนทักเข้ามาถามกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้การตอบรับให้การสนใจมาก หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่และทุกคนสามารถเดินทางไปกราบหลวงปู่ได้หลวงปู่อยู่วัดป่าศรีสว่างธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ต้องเชื่อเมย์ที่เมย์พูดไปทั้งหมดลองเข้าไปกราบและลองสอบถามกับ พี่พงษ์ที่ ดูแลหลวงปู่นะคะเรื่องที่น้องเมย์พูดเป็นเรื่องจริงไหมเอาไปให้ดูเลยเพราะว่าเวลาเมย์พูดตอนไหนนะคะพี่พงษ์นะคะลงคลิปอะไรพี่พงษ์จะให้หลวงปู่ดูตลอดนะคะเมย์ถึงบอกว่าพูดเท็จไม่ได้นะเรื่องแบบนี้นะคะเราต้องพูดความจริงเท่านั้นนะคะและทุกอย่างที่เมย์เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองก็เอาออกมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ และนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่จองเข้ามานะเมย์จะทำใบจองให้อีกทีนะคะแล้วเมย์จะสรุปให้อีกทีโอนเท่ากับจองเท่านั้นนะคะสำหรับราคาจองไม่มีปลายทางสำหรับราคาจองไม่มีเก็บเงินปลายทางขออนุญาตนะคะเพราะว่าเราให้สิทธิ์จองก่อนโอนก่อนคนโอนก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนส่งไปแล้วโดนตีกลับและบางคนนะคะแบบราคาจองเมย์ไม่ได้บวกอะไรเอาที่แบบว่าเราทำบุญร่วมกันจริงๆนะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะร่วมบูรณะนะคะร่วมสมทบสร้างพระวิหาร ที่พระวิหารนี้สร้างมา10 ปียังไม่ถึงครึ่งเมย์ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งอยากเป็นแรงบุญหนึ่งให้ทุกคนได้ร่วมสร้างวิหารใหญ่นี้ไปด้วยกันเราไม่ได้สร้างวิหารกันง่ายๆนะคะไม่มีโอกาสกันง่ายๆตอนนี้มีโอกาสได้ร่วมสร้างวิหารแล้วนะคะ และมากเหนือไปกว่านั้นเราจะได้ร่วมนะคะบูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรซึ่งข้างบนเจดีย์ขององค์พระสถูปนั้นมีอธิธาตุนะคะมีกระดูกของหลวงปู่ท่านอยู่ข้างบนนั้น ซึ่ง องค์พระสถูปเจดีย์นี้ไม่เคยบูรณะเลยตั้งแต่ที่สร้างมานะคะตั้งแต่ที่หลวงปู่มรณภาพมาไม่เคยมีใครบูรณะมีก็อยากเป็นแรงบุญ ที่ได้ร่วม บูรณะให้สวยงามนะคะให้ทุกคนได้กราบไหว้ ได้ไปขอพรนะคะให้หลวงปู่ท่านปกปักรักษานะคะอันนี้คืออยากเป็นแรงบุญจริงๆนะคะอยากเป็นสะพานบุญจริงๆและสำหรับนะคะ หลวงพ่อชรัตขันติโกนะคะหลวงพ่อชรัตนะวันนี้เมย์ก็ได้เดินทางไปกับหลวงพ่อนี่แหละไปคุยกันเรื่อง เสมาสมปรารถนานะคะว่าเราจะลดเหรียญทำเหรียญยังไงให้ดีที่สุดเอาตรงๆให้ดีที่สุดนะคะหลวงพ่อท่านก็ได้ให้คำปรึกษามีมานะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรท่านให้คำปรึกษาตลอดนะคะสำหรับหลวงพ่อชรัตนะคะวัดหลวงพ่อนะคะก็ที่มีให้ดูนะคะประตูโขงวัดนะคะประตูโขงวัดที่กำลัง สร้างใหม่นะคะ อายุวัด100 กว่าปีแล้วนะคะซึ่งไม่มีใครที่มาอยู่แล้วบูรณะนะคะบูรณะได้เจริญเท่าหลวงพ่อชลัดอีกแล้วนะคะประตูของวัดนะคะ ยังขาด ทรัพย์อีกเยอะ นะยังขาดเงินอีกเยอะเลยกว่าจะเสร็จ
นี้นะคะทุกคนประตูโขงนะคะ หน้าวัดโพนสวรรค์ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ หรือวัดหลวงพ่อชรัตขันติโกนะคะ ซึ่งประตูโขงตอนนี้นะคะกำลัง สร้างใหม่นะคะอันนี้บูรณะใหม่นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะร่วมบุญด้วยกันค่ะ เพราะว่ายังขาดปัจจัยอีกเยอะเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ช่างกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ประตูโขงณวัดโพนสวรรค์ค่ะ ฝากร่วมบุญด้วยกันนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ
นะคะเมย์ก็เลยนี่เลยหลวงพ่อนะคะท่านเมตตานะคะให้ล็อกเก็ตรุ่นแรกมาท่านเมตตาให้ล็อกเก็ตรุ่นแรกมาอันนี้เป็นล็อกเก็ตอุ้ยขออภัยเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะคะของหลวงพ่อชลัดนะคะซึ่งวัดจะสร้างแค่199องค์นะด้านหลังฝังตะกรุดเงินและมีรอยจานของหลวงพ่อหมดทุกเหรียญ2 4 6 7ทั้งหมดมี7เหรียญทั้งหมดมี7เหรียญนะคะมีให้ราคานี้เลยราคาโอน399บาทโอน399คือโอนเข้าวัดไปเลยโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อไปเลยเดี๋ยวมีให้บัญชีหลวงพ่อสำหรับใครที่จะปิดล็อกเก็ตนี้นะคะล็อกเก็ตรุ่นแรกสร้างแค่199นะคะมีให้ราคา399บาทเอาไปแล้วขึ้นคอได้เลยนะคะเอาไปขึ้นคอได้เลยนะโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อชรัตเลยนะคะเดี๋ยวมีให้ได้บัญชีสำหรับใครที่จะปิดนะคะแล้วมีจะส่งให้นะคะค่าจะส่งมีไม่เก็บค่ะถือว่าได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ และเหรียญ เนื้อเงินรวมมวลสารนะคะสำหรับเหรียญเนื้อเงินรวมมวลสารเลข21เลข21นะคะเป็นเหรียญเจริญพรเลข21ด้านหลังเป็นเหรียญเจริญพรด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นยัน เกี่ยวกับค้าขายโดยตรงด้วยนะคะเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายด้วยนะคะ องค์นี้นะคะมีให้ราคานี้เลยนะ องค์นี้นะคะใครที่ปิดองค์นี้ไปนะคะมีให้ราคาโอน 2,199 บาทโอน 2,199 โอนเข้าบัญชีหลวงพ่อเลยนะคะถือว่าได้ทำบุญสร้างประตูของวัดอันนี้คือ มีให้ไปเลยนะคะให้ อยากให้หลวงพ่อนะคะได้เงินไปสร้างประตูโขงวัดให้แล้วเสร็จนะคะอันนี้คือโอนเข้าวัดไปเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรค่ะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพร องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาม่วงจัดสร้างแค่19เหรียญ องค์นี้สร้าง19เหรียญราคาโอน ราคาโอน ราคาโอนนะคะสร้างแค่19เหรียญราคาโอน อันนี้คือถ้าใครปิดนะคะวันนี้ถ้าใครปิด ทุกรายการเลยนะคะทุกรายการของหลวงพ่อชลัดจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อชลัดและอีกบุญหนึ่งคือเมย์จะเอาไปช่วยน้ำท่วมนะคะช่วยชาวภาคใต้นะคะพี่น้องชาวใต้นะคะที่โดนน้ำท่วมนะคะอันนี้คือเมย์จะเอาไปร่วมสมทบนะคะช่วยน้ำท่วมด้วยนะคะองค์นี้เนื้อทองแดงซาตินลงยาม่วงสร้างแค่19เหรียญ1ใน19นะคะ เลข3ตัวเดียวเลข3ตัวเดียวค่ะราคาโอนเลข3ตัวเดียวโอน900ไปทาง950นะโอน900ไปทาง950สร้างแค่19เหรียญนะทุกคนจะสร้างแค่19เหรียญนะ1ใน19เท่านั้นนะคะที่จะได้ไปนะคะ และเลข3ตัวเดียวเลขวันเกิดใคร และต่อมานะคะองค์นี้ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากนวะสร้าง20เหรียญทองแดงโบราณหน้ากากนวะสวยมากเลข282เลข282ค่ะเลข282นะคะองค์นี้ราคาโอนนะราคาโอน800ไปทาง850โอน800ค่ะไปทาง850นะคะทุกรายการเลยนะคะของหลวงพ่อนะคะวันนี้ถ้าใครปิดนะคะได้ร่วมนะคะได้ร่วมทำบุญนะคะด้วยกันทุกรายการเพราะว่าเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยพี่น้องภาคใต้ไปด้วยกันนะคะได้พระไปไว้คุ้มครองไม่พอแล้วเรายังจะได้บุญร่วมกันด้วยนะคะกราบอนุโมทนาบุญสาธุทุกคนด้วยนะ ต่อมาค่ะ ต่อมาองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะคะเนื้อทองแดงโบราณสร้าง19เหรียญ ลงยาน้ำเงินนะเลข17เลข17นะองค์นี้เลข17ให้ราคานี้เลยเลข17มีให้ตามเลขแล้วกันราคาโอนนะคะ850โอน850ค่ะปลายทาง900บาทโอน850นะปลายทาง900นะคะวันนี้มาแบบเนื้อเด็ดๆเนื้อ สวยๆนะองค์นี้เป็นเนื้อชนวนโบราณสร้าง170เหรียญนะเนื้อชนวนโบราณสร้าง170เหรียญเลข247เลข247ค่ะองค์นี้เลข247เนื้อชนวนโบราณสร้าง170เหรียญนะคะราคาโอน350ค่ะปลายทาง400โอน350นะปลายทาง400บาทนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อ เหล็กไหลโบราณสร้าง88เหรียญองค์นี้เลข83หลวงพ่อเมตตาจารย์แล้วนะหลวงพ่อเมตตาจารย์แล้ว เนื้อแร่เหล็กไหลโบราณราคานี้หาไม่ได้แล้วนะโอน 1,999 บาทโอน 1,999 นะคะปลายทาง 2,200 บาทนะคะ ทุกรายการนะคะที่ปิดของหลวงพ่อฉลาดไปนะคะไม่ว่าจะร่วมสร้างซุ้มประตูโขงนะคะ ไม่ว่าจะร่วมนะคะ ช่วยพี่น้องภาคใต้นะคะที่โดนน้ำท่วมเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนไทยด้วยกัน เราต้องสามัคคีกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากคนไทยด้วยกันเองนะคะอันนี้กราบอนุโมทนาบุญสาธุสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะที่ปิด ทุกรายการเลยนะคะและจองเหรียญกันเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้การตอบรับเมย์เป็นอย่างดีเมย์ขอในคลิปนี้ได้ไหมคะขอให้ทุกคนนะคะร่วมกันกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะการกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะตื่นเช้ามาเมย์ถึงบอกว่าทุกเช้าอย่าลืมกรวดน้ำให้ตัวเองกรวดน้ำให้เทวดาที่ปกปักรักษาเราและองค์พญานาคที่ปกปักรักษาเราด้วยนะคะเพื่อเป็นการเสริมบุญให้เราอันนี้คือเป็นหลวงพ่อฉลาดท่านบอกเมย์ตลอดนะบอกเมย์เสมอทุกวันว่าให้เมย์กรวดน้ำให้ตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ กราบอนุโมทนาบุญสาธุค่ะ